มีลูกค้าถามเข้ามาว่านกกระทาทำเมนูไหนดี สั่งไปแล้วไม่รู้จะทำเมนูไหน แต่รู้สึกว่าอยากกินเพราะว่าไปเดินงานแล้วเห็นเขาย่างโชว์หมุนๆอยากจะกิน แต่ก็ไม่กล้าสั่ง มาเห็นที่เราก็เลยอยากจะสั่งไปลองทำกินทำเมนูไหนดีแนะนำหน่อยจ้า ได้เลยจัดให้จ้า เมนูนกกระทานะคะนำมาทำเป็นอาหารไทยได้หลากหลายเมนูนะคะ หรือไม่ก็อาหารของนานาชาติก็ได้นะคะ ได้รับความนิยมมากนะพี่ๆนะนกกระทาผัดพริกไทยดำนะคะ เป็นเมนูที่รสชาติเผ็ดร้อนหอมพริกไทยดำนะคะ เด็ดมากๆ หรือว่าจะเป็นนกกระทาทอดกระเทียมก็ได้ เป็นเมนูที่ทำง่ายนะคะ แล้วก็อร่อยมากนำนกกระทานะคะ ไปหมักกับเครื่องปรุงรสก่อนแล้วนำไปทอดกระเทียมเจียวกรอบๆนะรับรองว่าเด็ดมากนะเมนูนี้หรือจะนำไปย่างไฟหอมๆก็ได้เป็นเมนูที่ได้รับความนิยมมากนะคะ เพราะเนื้อนกกระทามีรสชาติอร่อยเนื้อนุ่มแล้วก็มีกลิ่นหอมเฉพาะตัว สามารถทำไปย่างได้ทั้งตัวเลยนะคะพี่ๆท่านไหนยังไม่ลองต้องลองให้ได้นะคะ แต่ส่วนตัวน้องชอบเป็นผัดเผ็ดนกกระทานะ เครื่องแน่นดีอร่อยมากเลยค่ะกับข้าวสวยร้อนๆนะจ๊ะก็นั่นแหละค่ะสนใจสั่งที่เราไม่มีขั้นต่ำแพ็คเดียวโลเดียวส่งได้หมดนะจ๊ะกดติดตามไว้ก่อนวันนี้ไม่กินไม่เป็นไรนะคะเผื่อวันหน้าอยากจะกินนะจ๊ะอยู่ตรงนี้ทุกวันจ้า